เราก็ได้ยินแต่ว่าร่างกายมันไม่สามารถที่จะหมุนไปเปิดล็อกได้เพื่อนเพื่อนในช่องนี่แหละค่ะแชมป์ธนาทิพย์ก็คือปีนห้องน้ำ
ปีนห้องน้ำหญิงด้วย
ปีนห้องน้ำหญิงแล้วก็อุ้มออกมาค่ะแล้วเราเป็นคนเหมือนเช็คอินทุกที่มันจะมีอาการแบบสมมติบอกเพื่อนว่าเอาไปเบานะแต่พอไปเข้าห้องน้ำปุ๊บเราก็จะไลน์บอกเพื่อนแล้ว
หนักนะ
หลุดนะแล้วเราเรื่องร้องตัดทิ้ง lip sync แน่นอน 100% lip sync ยังไม่ตรง
หอมกะหอย Show น่าจะวันหนึ่งเราน่าจะเป็นแบบว่า
เราหวังว่าการเต้นในรายการเนี่ยว่ามันจะผอมนะเราคาดหวังเหลือเกิน
คาดหวังมาก
ยังไม่ผอมสักทีนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราพี่หอยน่าจะแบบว่า happy enjoy ล่ะเพราะว่าเป็นลูกสาวในช่อง 3 เลย
สวยไหม
สวย
มีคนสวยกว่าคุณอีกเหรอเนี่ย
บอกเลยว่าหายากแต่ว่าเมย์วันนี้เมย์
ครับผมโอ้ย
เล่นมาแล้วทั้งหลายบทบาทคนดีก็เล่นมาแล้วคนร้ายก็เล่นมาแล้วตลกก็เล่นมาแล้วสวยออร่าขนาดนี้ไปพบกับเธอเลยน้องน้ำหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวยปะล่ะ
ก่อนอื่นที่จะถามเลขท้าย
เดี๋ยวคนละน้ำหนึ่งอันนั้นแม่น้ำหนึ่งน้องน้ำหนึ่ง
นั่นใช้ได้นะคะ
จริงหรือเปล่า
ไม่ถูก
ซื้อแล้วถูกไหมคะ
เอาจริงๆผมนึกจริงๆว่าอาจจะแม่น้ำหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
เขาชื่อเหมือนกัน
ครับผม
ในรายการของเราจะมีวงล้อลวงลับค่ะน้ำหนึ่งคะเดี๋ยวพี่หอมจะให้น้ำหนึ่งไปดู keyword คำไหนที่รู้สึกว่าฉันอึดอัดในการเล่ามากที่สุด
พี่หอมสวยมากเลย
ทำไมมาชมอะไรกัน
เราคุยเรื่องความสวยความงามแล้วนะ
ต่อวงล้อได้เลย
อันไหนที่รู้สึกว่าตอบยากที่สุดอึดอัดใจที่จะตอบเอาระเบิดไปแปะ
รู้สึกแบบอุ้ยแบบว่าไม่สะดวกที่จะเล่า
อ่ะคล่อมเก่งคล่อมเก่ง
นี่นะครับปึ๊บเดี๋ยวผมติดให้แล้วกันนะครับอ่ะคล่อมเก่งแล้วอะไรอีกฮะ
เป็นเช็คอินแล้วกันค่ะ
อุ๊ย
เช็คอิน
กูดูคุณกังวลในเรื่องนี้ไม่รู้เช็คอินอะไรนะฮะเอาละครับเชิญนั่งที่ครับ
ค่ะได้เวลาของวงล้อลวงลับของเรานะคะสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆค่ะข้อแรกมาพี่หอย
ข้อแรกเลยนะครับไป keyword แรกครับโดนอุ้มครับ
เอ้ย keyword คำนี้หนูจะกล้าเล่าหรือไม่กล้าน้ำหนึ่ง
เราได้ค่ะ
เราได้ดูหนูไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่หรอกเอาตรงๆ
คือบอกว่าคุณน่ะหลับลึกมากเวลาที่ไปดื่มกับเพื่อนจนแบบโดนอุ้มเหรอ
ใช่ค่ะ
สถานการณ์มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
คือหนึ่งเป็นคนที่คือถ้าดื่ม บังเอิญเกิน limit ไปอย่างเงี้ยจะทำอะไรไม่ค่อยได้
คือเวลาเราอยู่กับเพื่อนแล้วมัน joy ไง
มัน joy แล้วอยู่ๆมันแบบปุ๊บเราจะนิ่งเลยคือคล้ายๆอัมพาตค่ะก็คือจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ blank ไปเลยแต่ว่าไม่หลับนะคะคือได้ยินทุกอย่างเพื่อน
ตาลืม
ลืมตายิ้มด้วยยิ้มส่งยิ้มให้เพื่อนทั้งคืน
แต่นิ่ง
แต่นิ่งเพื่อนคุยก็ตอบได้แค่
ลอย
ลอยใช่ค่ะแล้วไอ้เรื่องโดนอุ้มเนี่ยเพราะมีวันหนึ่งเรารู้สึกว่า อยากอาเจียนรู้สึกว่าถ้ามันจะน่าจะรู้สึกดีขึ้นแล้วออกมาต่อและด้านไปหลับอยู่ในห้องน้ำ
เมาหลับแหละ
เมาหลับได้แต่ว่าไม่ได้ลุกขึ้นมาอีกเลยแล้วเพื่อนก็มาเคาะเคาะเราก็ได้ยินแต่ว่าร่างกายมันไม่สามารถที่จะหมุนไปเปิดล็อกได้
ทั้งที่ยังมีสติอยู่
มีสติ
มีสติแต่เคลื่อนเหมือนโดนผีอำ
คนเรามันเมาอ่ะ
ก็เลยจบที่ เพื่อนในช่องนี่แหละค่ะแชมป์ธนาทิพย์ก็คือปีนห้องน้ำ
ปีนห้องน้ำหญิงด้วย
ปีนห้องน้ำหญิงแล้วก็อุ้มออกมาค่ะปลดล็อกแต่ในเรื่องจริงก็คือมันมีหลายคนก็อุ้มออกมาคนนึงแล้วก็ส่งต่อไปที่ประตูแล้วก็ส่งต่อไปที่โต๊ะแล้วก็เอาไปตั้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆตอนนั้นคุณรู้สึกตัวไหมว่ามีใครมาอุ้มคุณ
รู้ค่ะ
รู้ด้วย
แต่มันแค่ไม่มีแรงก็ปลอบแรกความปลอบแป้
แล้วก็ยิ้ม
ปกติเราปาร์ตี้บ่อย
ยิ้มซะด้วย
บ่อยอยู่ค่ะบ่อยอยู่
สายปาร์ตี้
สายปาร์ตี้สายชิลกับเพื่อนค่ะ
แล้วหลังๆมีการ control ตัวเองไงบ้างว่าเฮ้ยอันนี้เกินแล้ว limit ฉันไม่ได้ละ
รู้ปกติหนึ่งจะรู้ตัวแต่ไออาการหลับเนี่ยบางทีมันนานๆที
ทิ้งตัวได้เพราะมีเพื่อนๆเยอะ
ใช่แต่ว่าจะอยู่กับเพื่อนตลอดไม่ได้ไปกับคนอื่นเลยค่ะ
อาการมีแบบเราไปดื่มปาร์ตี้มีแบบนี้แต่เราเวลาดื่มแล้วโวยวายมีไหมมีโวยวายไหม
ไม่มี
ไม่มีนิ่งอาศัยทางนิ่ง
คือจะ joy ก่อนม่วนก่อน
สนานเต้นเลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกินปุ๊บนิ่งยิ้มอ่อน
ยิ้มอ่อนถ้าเริ่ม
ว่าไม่ไหวละไม่ไหวแล้ว เมาจนขนาดถูกหามขึ้นวีลแชร์หรอล่ะ
อาการคล้ายๆตอนไปหลับในห้องน้ำแต่ทีเนี้ยอยู่งานแต่งเพื่อนที่เขาใหญ่
ครับ
ใช่ค่ะรู้ตัวอีกทีอ่ะคือนั่งอยู่บนเก้าอี้แต่เพื่อนบอกว่าสิ่งที่เห็นอ่ะคือพนักงานมาเรียกเพื่อนอยู่ข้างนอกนะคะเพื่อนอยู่ข้างนอกแล้วก็นั่งอยู่กลางสนามหญ้าที่มันเขาใหญ่อะค่ะมันเป็นลานกว้างนั่งยิ้มอยู่
นั่งยิ้มอารมณ์ดี
นั่งยิ้ม
ว่าไม่โวยวาย
แต่ก็อ้วกนะคะ
ออกทางยิ้ม
แล้วอ้วกแล้วขึ้นมานั่งยิ้มเพื่อนอยู่รอบๆก็ยิ้มให้เพื่อน โอเคโอเค
ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แต่ได้ยินรู้เรื่องหมด
แต่พองานแต่งมันจัดลานกว้างอะค่ะคือมันไกลมากที่จอดรถมันคืออีกฝั่งหนึ่งเลยก็เลยวีลแชร์เข้าวันนั้น
อย่างคุณหอมเมาเนี่ยนะฮะหรือว่าดื่มหนักๆเนี่ย
ยิ้มเหมือนกัน
ไม่ยิ้มเหมือนกันเลยฮะเป็นยังไงฮะหลังจากยิ้มเสร็จ ธรรมดาจะมีคนมาอุ้มใช่ไหมครับคุณหอมไม่ฮะคุณหอมไปอุ้มผู้ชายคนอื่น
ค่ะ คือว่าเรากินแค่แก้วแต่เมาเหมือนลัง
โอ้โห
สติครบเลย
แต่ผมเคยรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยดื่มนะคุณหอม
ดิฉันเป็นคนที่ดื่มได้แต่ว่าไม่ได้ค่อยชอบไม่ได้รักในการดริงแต่รักในการเดิมพัน ใครมาทงมาท้าเราให้ดื่มอะไรเงี้ย
ชนแก้วอะไรเงี้ย
หมายถึงเล่นเกมใครแพ้ดื่มหรืออะไรเงี้ยโอ้โหเราเป็นคนที่รักเรื่องการเดิมพันมากกว่า
เคยเพลี่ยงพล้ำไหม
เมาอ้วกอะไรเงี้ยน้อยมากค่ะน้อยมากเพราะที่ฉันจะเป็นคนที่ประคองตัวเวลาอยู่ต่อหน้าทารกำนัล จะมี limit ว่าอันนี้คือไม่ได้แล้วถ้ามากกว่านี้คือล่วงแล้วก็จะไม่
ไม่
แต่เป็นคนคอแข็งพอสมควร
คอแข็งใครจะมอมคุณ
ยากมากแต่ว่าขอแค่พูดดีๆว่าคืนนี้ จะกลับกับเราแค่นั้น
ตอนนี้พี่โน่อายุเท่าไหร่ฮะ
57 ครับถ้าบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนใช้ชีวิตแบบเต็มที่จริงๆกินดื่มเที่ยวใช่ไหมจนหน้าเนี่ยมันเละมากขนาดคนเจอตัวจริงถามว่าใช่คุณนีโน่ไหมทำไมตัวจริงไม่หล่อ คือผมพูดกับผลิตภัณฑ์ไทรอาจีน่ามา5 ปีกว่าแล้ว ไม่ดีจริงผมไม่กล้าพูดหรอกเพราะว่าผมไม่เอาชื่อเสียงผมมาแลกอยู่แล้วพูดจนคนนึกว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของไทรลาจีน่า
แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ผมเป็นผู้ใช้
ผมเป็นผู้ใช้นะ
ดูหน้าผมเมื่อก่อน5 ปีที่แล้วหน้าผมพังขนาดนั้น ผมว่า5 ปีถัดมาผมควรจะยับเยินกว่านี้แต่ปรากฏว่า5 ปีที่ผ่านมาผมดีขึ้น ด้วยวัย57ผมได้ขนาดนี้โดยที่ไม่มีศัลยกรรมใดๆเนี่ยผม happy ที่สุดแล้วตอนใช้แรกๆเนี่ยคนทักเลยช่างแต่งหน้าประจำบอกว่าไปทำอะไรมากับหน้ารองพื้นมันติดง่ายขึ้นเราก็เอ๊ะทำไมปกติใช้มาหลายตัวแล้วมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ตัวนี้ทำไมมีคนทักเร็วขนาดนั้นส่งไปให้เพื่อนเช็คให้หน่อยมีปรอทไหมมีสเตียรอยด์ไหมปรากฏว่าเพื่อนส่งกลับมาบอกใช้สบายใจได้ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิว
ครับ
แล้วก็รู้กันอยู่แล้วว่าไทรจีน่านี่เขาเก่งเรื่องริ้วรอยกับความชุ่มชื้นตัวใหม่นี่ยิ่งเด็ดเข้าไปใหญ่นะท่านผู้ชมเพราะว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะที่ชื่อว่า 5D Matrix Colla ไม่ว่าริ้วรอยแนวตั้งเนี่ยครับพวกวางคิ้วร่องปากร่องคางหรือจะเป็นแนวนอนหน้าผากใต้ตาตีนกาจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน 14 วันเท่านั้นนอกจากนี้เรื่องความชุ่มชื้นที่ตัวเก่าว่าดีแล้วตัวใหม่นี่มีสารสกัดจากดอกโฮย่าใส่เพิ่มเข้าไปอีกชุ่มชื้นกว่าเดิมนี่คือความภาคภูมิใจของผมเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยซึ่งผมบอกว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆเพราะฉะนั้นเลยจัดโปรให้ทุกคนมีความสุขทั่วหน้าเฉพาะวันนี้เท่านั้นวันความสุขสากลเตรียมฟังโปรของผมให้ดีดีขนาดพรีเซนเตอร์นะแย่งกันน่าดูอยากได้เจ้าตัวนี้ของแถมเอาไปใช้กันมากๆเลยทีเดียวนะครับโทรมาที่1577หรือ Line @Trylagina Brand นะครับ2กระปุกใหญ่ไม่พอเอาไปอีก2พกพา และสิ่งที่เขาแย่งกันมากก็คือตัวนี้ครับ Brightening ตัวนี้ 5 ชิ้นจริงๆ 10,000 กับ 400 บาท วันนี้คุณจ่ายหรือจองในราคาเพียง 2,990 บาท ใช้ไปยาวๆเลยครับ 4 เดือนเช้า 10 บาท เย็นอีก 10 บาทเท่านั้น Brightening ตัวนี้นะครับ ลงเป็นตัวแรกก่อน แล้วค่อยตามด้วยเซรั่มของเรา ผิวที่ดูหมองคล้ำนะครับ หรือโทรมมีจุดด่างดำจะแลดูกระจ่างใส เพราะฉะนั้นนะครับ รีบโทรมาที่ 1577 หรือ Line @Trylagina Brand นะครับ 5 ชิ้นในราคาเพียง 2,990 บาท ใครที่เคยฟังผ่านๆแล้วคิดว่าเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ไม่ได้นะครับ หมดแล้วหมดกัน
วันนี้ให้เท่าไหร่นะ200 สาย
ครับผม
เพิ่มให้หน่อยได้ไหมรายการเราคนดูเยอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าวันแห่งความสุขมอบไปอีก 10 นาทีต่อจากนี้ผมไม่จำกัดสายเลย กดย้ำๆที่ 1577 หรือ Line @Trylagina Brand นะครับ 2 กระปุกใหญ่ 2 พกพา 1 Brightening ในราคาเพียง 2,990 บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่าย โปรวันนี้เอามาแจกงี้ นานๆจะมีทีนะครับ ต้องรีบจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนที่ 1577 ครับ
เอาละครับ ไปข้อต่อไปครับ เฮ้ย ลูกระเบิดด้วยฮะ
เอาอันนี้เป็นข้อที่บอกว่าไม่อยากจะเล่าเลยฉะนั้น keyword คำนี้จะกล้าเล่าหรือไม่เล่าแต่ถ้าไม่เล่าอ่ะก็โดนลงโทษ
โดนลงโทษอีกนะ คุณจะไหวไหม
ไม่อยากเล่าเพราะว่ามันน่าเกลียดประมาณนึงแต่ว่าก็เล่าได้อยู่
เขาบอกว่าคุณเป็นคนธาตุอ่อนมากจะต้องเข้าห้องน้ำเนี่ยไปเช็คอินแบบจนเพื่อนบ่นอ่ะ
ใช่
ทำไม
คือเป็นคน
อาการมันประมาณไหน
อาการมันคือทั้งวันนะคะคือเหมือนพอกินปุ๊บมันก็จะออกคล้ายๆคนท่อตรง ใช่แล้วก็ มันจะมี <laughs> แล้วเราเป็นคนเหมือนเช็คอินทุกที่
ทุกที่ทุกเวลา
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำใช่ค่ะมันจะมีอาการแบบสมมติบอกเพื่อนว่าเอาไปเบานะแต่พอไปเข้าห้องน้ำปุ๊บเราก็จะไลน์บอกเพื่อนแล้ว
หนักนะ
หลุดนะ
หลุดนะ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยทุกที่หลังกินข้าว
ก็ดีนะเผาผลาญดีอะ
แม้กระทั่งบนเรือ <laughs> เช็คอินทุกที่จริง
ๆบนเรือคือเป็นยังไงไปเที่ยวบนเรือ
คือหนึ่งอะไปดำน้ำค่ะแล้วก็มันเป็นทริปที่เราอะอยู่บนเรือยาวแล้วทริปนั้นโชคร้ายมากคือมันพายุเข้า ทุกคนอะคืนแรกก็คือเมาเรือหมดเลย
เพราะว่ามันโคลงเคงใช่ไหม
มันโคลงเคงแล้วต้องกินยาแล้วสภาพคืออยู่บนเตียงอะค่ะแล้วแบบยกตัวขึ้นมาไม่ได้คือยกขึ้นมาคืออ้วกเลยเพราะว่ามันเหวี่ยงแบบทรมานสุดๆแต่
มันมา
มันต้อง
เข้าห้องน้ำ
เราเลยต้องคลานไป
ใช้คลาน
คลานไปห้องน้ำพออยู่ในห้องน้ำปุ๊บโอเคเรียบร้อย
คราวนี้จะนั่งสิ
เมาเรือเราก็ต้องลุกวนมาอ้วกแล้วเราก็ต้องลุก ขึ้นมานั่งใหม่
ปล่อยทั้งสองช่องทาง
เดี๋ยวก่อนนะ
ปล่อยทั้งสองแพลตฟอร์มเลย
แล้วมัน ไม่ผสมกันเหรอฮะ
ไม่รู้แล้วค่ะตอนนั้น
คือ
ไม่รู้แล้ว
มันต้องออกอะเนาะเคยปวดระหว่างถ่ายละครไหม
อ๋อ เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นปีนี้เลยค่ะ
ค่ะ
คือไอ้ปวดระหว่างถ่ายมันไม่เท่าไหร่เราแค่แบบเอ้ยคุณพี่คะคุณพี่คะเดี๋ยวหนูไปห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวหนูมา แต่ทีเนี้ย <laughs> ครั้งล่าสุดอ่ะมันคือเข้ามาซ้อมหน้าเสร็จแล้วค่ะ เซตทุกอย่างแล้วกล้องแดงแล้ว
แปลว่าพร้อมถ่ายทำแล้ว
slate เข้าแล้ว กำลังจะนับ action ทุกอย่างพร้อมทุกสายตาจับจ้อง ขนลุก
ขนมาแล้ว
แล้วหนึ่งเป็นคนแบบอั้นไม่ได้
เรื่องอะไรจำได้ไหม
เรื่องแสนรักค่ะของพี่เนี่ยแหละค่ะนับแล้วหนึ่งก็กล้องมาอย่างนี้เลย
ไฟแดงขึ้นเลย
ใช่แล้วหนึ่งก็ แบบไม่พร้อมเนี่ยขออนุญาตไม่ไหวแล้วค่ะขนลุกค่ะ
ขนลุกค่ะ
แล้วก็วิ่ง ออกแล้วพี่เสียงก็วอมาน้ำหนึ่งปิดไมค์ด้วยลูกปิดไมค์ปิดไมค์
อ๋อไม่มันออก
มันออกเพราะว่ามันเป็นซีนเราไงมันลิงก์อยู่อย่างค่ะ
แล้ววันนี้คุณเช็คอินที่นี่หรือยัง
ยัง
ต้องรีบแล้ว
ไม่แน่
ไม่แน่
ไม่แน่เพราะ
แต่เขามายังไม่ได้ทานอะไรไงเราคือให้ทีมฝ่ายพ็อปของเราเก็บอาหารทั้งหมด
ครับ
แต่โอริโอเมื่อกี้หนึ่ง
โอริโอ ตายแล้วต้องรีบแล้ว
จบแล้ว
เคยเกือบไม่ทันไหม
บ่อยค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อย
ไม่ทันแล้วมันยังไงฮะเกิด
แค่เกือบ
มันมาขอบ ยังไม่ถึงหน้าด่าน
มันเป็นแบบว่าอันนี้ส้วมใช่ไหมคะมันเป็นแบบ
พอดี แบบ วนเลย
พอดีเป๊ะ
ข้อต่อไปค่ะ
มาครับ เปิดวอครับ
เปิดวอ เขาบอกประสบการณ์คุณอะเคยถูกผู้กำกับเปิดวอด่าหน้าเซตตอนนักแสดงรุ่นใหญ่มาแล้ว
ใช่
เรื่องอะไร
มันเป็นเรื่องที่สองแล้วดันเล่นร้ายแล้วใหม่มากเด็กมาก
ชั่วโมงบินยังน้อยอยู่
น้อยสุดๆเลย
ยังร้ายไม่พอ
แล้วเล่นคู่กับใครเล่นกับพี่เนยโชติกา
อุ้ย ต่อหน้าเขาเลย
โอ้ยแล้วมัน
นั่นคือนางร้ายตัวแม่เลยนะ
ตัวแม่ค่ะแล้วหนึ่งเป็นเหมือน เพื่อนเขาอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นแก๊งเดียวกับเขา
ฉะนั้นเราต้องไลฟ์ถึงเบอร์เขา
ใช่เพราะว่าต้องไล่บี้นางเอกอะไรอย่างนี้แล้วก็ มันคงไม่ได้แหละค่ะ
มันคงยังไม่แบบ
ยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
นางร้ายมันก็ไม่ได้เล่น
ก็คัดแล้วก็โหครั้งแรกเลยอะที่แบบอยู่หน้าเสร็จแล้วแบบเป็นเสียงวอเข้ามาว่าแบบประมาณว่าที่พูดผิดเพราะเธอไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูดคือสอนนะเป็นคำสอนแต่ว่าน้ำเสียงอะแล้วแบบมันเราตกใจอะแล้วทุกคนเงียบ
แล้วยิ่งเด็กใหม่
แล้วทุกคนเงียบแล้วเราก็แบบ จำได้ว่าชา หัวยันขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อย่างนั้นวันนั้น
พี่เนยให้คำแนะนำไหม
พี่เนยใจดีพี่เนยให้กำลังใจ
เนยตัวจริงคือน่ารักนะเนยโชว์ไม่ได้ร้ายนะแล้วเรารู้สึกไงโอ้โหวงการน่ากลัวจังเลยไหม
ใจดีมาก ใจดีมาก ไม่คือเราอะแค่ตกใจที่เสียงดังแล้วมันคือหน้าเซตมันแบบ
แล้วทุกคนรู้หมด
คนอื่นรู้
ทุกคนได้ยิน
คนรู้หมดแต่ว่าสิ่งที่แกพูดอะมันเป็นสิ่งที่แกสอน เราก็ฟัง เราก็ฟังเราก็ทำความเข้าใจเนี่ยค่ะแล้วก็ทำงานต่อคือเราไม่ได้เป็นสายแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแค่แบบมันเป็นครั้งแรกเราก็เลยแบบจำได้
แต่โพร่งแรกคือตัวนี้ผมเชื่อว่าชา
โพงแรกคือแบบ โพงแรกคือแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผ่านเวลาไปอะก็เข้าใจสิ่งที่แกพูดอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้แกก็เหมือนเป็นครู
เคยอีก
ผู้กำกับคือใคร
ป้าแจ๋วค่ะ
แจ๋วโอ้
รักป้านะ
รักป้านะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นเคยโดนอีกไหม
ใช่แกเป็นครู โดนเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องนั้นมันยากสำหรับหนึ่งจริงๆแต่พอหลังจากนั้นเจอแกเรื่องอื่นจนทุกวันเนี้ยก็ยังเจอแกอยู่
เหรอ
ก็ไม่มีปัญหาค่ะแบบ เขา สอนเราตอนนั้น
acting coach ก็ดุเหรอโค้ชก็ดุเหรอ
ก็เรื่องแรกเหมือนกัน acting coach ใหม่ๆ
ใหม่ๆอ่ะ acting coach
แล้วเรื่อง
ใครเป็น acting coach ตอนนั้น
ตอนนั้นหรอครูหลี่เจินค่ะ
อ๋อ
ครูหลี่เจินตอนนั้นเป็นเรื่องแรกแล้วหนึ่งอ่ะโชคดี
หรอแต่คุณหลีเจนปกติเขาไม่ค่อยดุนะ เขาดุเหรอ
เขาไม่ดุเขาเหมือนตอนนั้นคือเรื่องแรกอ่ะหนึ่งอ่ะโชคดี ตรง character แล้วก็ทุกคนโอ๋หมด โอ๋หมดเลยไม่มีใครว่ามีอะไรทั้งนั้นแล้วมันเป็นซีนทะเลาะกับคู่เราเราต้องเขวี้ยงของใส่เพื่อนเราด้วยอารมณ์โมโห
ครับ
แล้วประสบการณ์ไม่มีเรารู้สึกว่าเราจะไปโยนของแรงๆใส่เพื่อนเราได้ยังไงมัน
อุ้ยเดี๋ยวโดนเขาเดี๋ยวเขาเจ็บ
ไม่ใช่เรื่อง
มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เรา
มันไม่ใช่เรื่องจริงเหมือนแบบว่าเอ้ยเราคิดว่ามันหลอกกันได้เพราะมันเป็นการถ่ายทำอย่างเงี้ยแล้วเหมือนพอโยนยังไงอ่ะมันก็ดูไม่เรียวใช่ไหมคะเพราะว่าเราแบบ
อารมณ์ไม่ถึง
เราไม่กล้าอะไรเงี้ยครูลีเจินบุกมาเลยพุ่ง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 เอากระเป๋าออกจากมือก็โยนไปแบบนี้ไงปักแล้วเสียงหลังก็ดังพุ่ง แล้ว
นั่นแหละอารมณ์ต้องแบบนี้
โอ้แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยเล่นเบาอีกเลย
เพื่อนก็คือหลังหักนะคะหลังจากจบ
เพื่อนตอนนี้เพื่อนดามหลังไม่ใช่
ไปครับ ไป คล่อมเก่งอันนี้สิ
อันนี้ก็
อันนี้สิ
เพื่อนๆคุณบอกว่าคุณเนี่ยเป็นนักคร่อมเก่งที่สุดเลยในบรรดาเพื่อนๆคร่อมนี่คืออะไร
คร่อมจังหวะ
ร้องเพลงเต้นหรือว่าอะไร
ทุกอย่างค่ะที่ใช้จังหวะ
ตบมือสิ
เดี๋ยวมีจังหวะกลองจังหวะกลองแบบจังหวะกลองตึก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  ตึกตึกตบมือตาม เอาก็ตรงนี่
ไม่ยาก
ไม่ยาก ตบจังหวะขึ้น
จังหวะขึ้นคืออะไร
เอากลองมาตบจังหวะขึ้นเป็นแบบนี้ฮะ
พี่หอย
ตบจังหวะขึ้น จังหวะขึ้น
เอาจังหวะขึ้นอ่ะ
คุณไม่ได้เป็นคนเดียว คือการที่จังหวะขึ้นมาตึกมันก็จะอันนี้เขาเรียกจังหวะลง
ขึ้นจังหวะคืออะไรอ่ะ
ใช่ไหม
ลง
มันยาก
จังหวะขึ้นอ่ะ
จังหวะขึ้นคือลง
สลับกันเหรอ
ตบ มันลง
ขออีกทีขออีกที
มันยาก
ไม่ได้อ่ะ
ผมตอบไปด้วยคุณจังหวะขึ้น จังหวะขึ้น ตะตะตะตรง อันนี้จังหวะลง โอเคฮะไปเรียนที่สยามกลการนะ
เขามีตบจังหวะขึ้นเพื่ออะไรตบจังหวะขึ้นไปเพื่ออะไร
แต่ก็ เพราะว่าเพลงบางเพลงอ่ะมันเข้าจังหวะขึ้นพี่หอม
ไม่ คือ ใช่บางเพลงหรือว่า บางเนื้อบางท่อนเนื้อเนี่ยจะเข้าตรงจังหวะยก อันนี้คือจังหวะตก
อ๋อ
เราต้องตีตรงนี้ ตึกอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ถึงไม่สลักสำคัญในชีวิตพวกคุณหรอกครับ
สมัยก่อน
ผมทำไปยังไง
ไม่ได้ เราทำอะไรวะทำไมแค่นี้เราทำไม่ได้
ไม่แล้วสมัยก่อนอ่ะมันมีทีวีสามสัญจรใช่ไหมคะแล้วเราอ่ะเรื่องร้องตัดทิ้งลิปซิงแน่นอน 100% ต้องไปอัด
แน่นอนไม่มีร้องสดแน่นอน
ไม่มี
อย่าดีกว่าอย่าหวังนะขนู
ลิปซิงยังไม่ตรง แล้วตอนไปอัดลิปซิงอะค่ะคนอื่นเขาก็อัดทั้งเพลงใช่ไหมหนึ่งอัดแทบจะทีละคำ
คำเลยเหรอ
เข้าห้องไม่ถูกเลย
ทีละประโยคอะไปทีละ
เหรอ
โอ้สามสี่
มันอะไรเพี้ยนโน้ตเหรอหรือว่า
เข้าไม่ตรง
นี่แหละเรื่องจังหวะตกจังหวะยกอะไรเงี้ย
แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบตื้อตื้อยกยกคือเข้าหนึ่งก็ มันไม่ทันจนต้องมาแก้เป็นคำคำสมมติคนอื่นอัดแบบไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งอัด2 ชั่วโมง
เต้นล่ะแล้วเรื่องการเต้นล่ะคล่อมไหม
เต้นคอมไหม
มันต้องคล่อมอยู่แล้วแท่เบอร์เนี้ย
ดนตรีมาจังหวะไม่คิดอะแต่ลองเต้นให้ดูสิลองเต้นคุณเต้น
ไม่ได้หนึ่งเต้นได้
เฮ้ย ไหนลองยืน ลองยืนเต้นดู
เอาไปใจง่ายอย่างเงี้ย
ลองเต้นดู เฮ้ยนายอยู่
อันนี้พอไหวเฮ้ย
เอาจังหวะคนละชาคนละชา
รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ Begin begin begin
พี่หอมช่วยด้วย
ฉันก็ยังเต้นไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรนะเดี๋ยวนะเชิญนั่งทำไมนะ
ฉันก็ยังเต้นไม่ได้ ฉันก็ยังเต้นไม่ได้เลยจังหวะบ้าบอเลยเต้นแต๊ดแต๊ดแต๊ดเนี่ย
ทำไมอ่ะคุณจังหวะมันก็ตึบไปเรื่อยๆคุณเต้นไม่ได้ ไหนลองยืนดิไหนลองยืนดิ
เขาต้องจังหวะอื่นหรือเปล่า
ไอ้ตัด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 อ่ะลองง่ายๆ
ดีว่ะ
สนุกใช่ไหมสนุกสนุกลองดูลองดู 1 2 3 ให้ได้ ให้ได้แต่คุณเข้าได้คุณเก่งมากนะคุณเก่งมาก
ฉันไม่คอมฉันไม่คอมแล้ว
โอ้โห แสดงว่าจังหวะแค่นั้นเอง
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่จังหวะนะมุกเมิกอะไรคุณก็ไม่รู้เรื่องเวลาใครโยนมา
ทันน้อย
ทันน้อยมาก
ทันน้อยมาก
มันลักษณะไหนมุกแบบมุกตลกยังไง
คือที่แบบอยู่ๆโยนมาแล้วคาดหวังว่าหนึ่งจะรับอ่ะ
ไวยพจน์เพชรพืช
วันพุธไม่จะพ
ไม่ทันจะไม่ทัน
ก็ไม่ทันอ่ะ
เชียงใหม่ โอเค
เอาใหม่เอาใหม่อย่าไปย่อท้อ สีเหลือง
ไฟแช็ก
ไม่ผิดหวัง
ไม่ดีๆคุณไม่ถามไปสีเหลืองอ๋อยอะไรอย่างงี้แย่กว่านี้เยอะ
อันนี้ได้ยินบ่อย
อ๋อได้ยินบ่อย
ได้ยินบ่อย
ได้ยินบ่อยคุณยังไม่ทันน่ะ
แต่เขาบอกว่าเวลาคุณเล่น comedy จังหวะ comedy คุณเป๊ะมากผู้กำกับยังชมเลยนะใช่ไหม
ใช่ตอนแรกหนูไม่รู้ตัว
อ๋อมันเล่นทำไมคือจริงๆความตลกมันขึ้นอยู่กับมันธรรมชาติ
มันอาจจะอยู่ในธรรมชาติของเขาที่มันดูตลกดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าในเรื่องอ่ะหนึ่งเล่นเป็นดาว TikTok คือเล่นเป็นแบบ influ เต้น cover แต่ว่าร้องเพลงเพี้ยนคือเหมือน character มันอองๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกองก็ขำว่ามันค่อมจริงๆแล้วมันก็เต้นแบบน่าเกลียดอ่ะ
แล้วเวลาเล่นอย่างนี้คุณมีห่วงสวยบ้างไหม
พี่ว่าโอริโอเมื่อกี้ดูเป็นยังไงคะ
อะไรนะฮะ
โอริโอเมื่อกี้ดูเป็นยังไง
ดูไม่ห่วงนะ ดูสวยไม่ได้ห่วงสวยขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นในงานก็ ไม่ได้ห่วงอะไร
ครับอย่างคุณต้นหอมนี่เวลาต้องเล่นตลกอย่างเงี้ยมันคุณวาง character หน้าตาความสวยงามคุณยังไงอะ
เอาจริงๆหอมไม่เคยเล่นตลกมาก่อนเลยค่ะคือส่วนใหญ่งานที่ได้รับจะเป็นค่อนข้างจริงจัง
คุณไม่ ได้มาสายนี้ว่างั้น
ไม่ได้มาสายตลกเลยค่ะคือเวลาใครบอกพี่มาเล่นตลกให้ ไม่พี่มาเล่นตลกให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยหอมเอาเล็บแหลมๆเนี่ยจิ้มที่ตาขาวเขาเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้เกียรติเพราะไม่เคยเล่นตลก
เราไม่
เคยเล่นกับตลกไม่เคยทำรายการกีฬาอะไรเงี้ยแบบถ้าใครเจอคือคนหน้าเหมือนทั้งหมด
โอ้ยเหรอนี่คุณกำลังอยู่นะเนี่ย
ข้อต่อไปค่ะ
ข้อสุดท้ายครับ ผักชีครับ ผักชี
คุณชอบผักชีมากถึงขนาดเอามานอนด้วยกันเหรอ ผักชีอะไรที่เป็นผักเหรอ
ไม่ผักชีที่เป็นแมว
อ๋อแมว
เรานึกว่าคนเอาต้นผักชี
ฉะนั้นถ้าเกิดมีคนอย่างนั้นต้นหอมก็มีสิทธิ์
อ๋อ อันนี้ต้น
ต้น
ใช
หอม
หอม
่
ไม่ใช่แมว
แมวชื่อผักชีค่ะ
แมวชื่อผักชี เลี้ยงกี่ตัวคะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เขาเป็นแมวเจาะอุ้ยมีลูกด้วย
นี่
อ๋อ
อ๋อนี่คือแมวจรไม่ได้
แมวจรเหรอคุณไป
แมวจร
เจอมาเหรอ
คือเขาอยู่ละแวกบ้านค่ะแล้วเหมือนเราก็ให้อาหารเขาคือบ้านหนึ่งอะชอบเลี้ยงแมวจร
อ๋อเหรอ
เพราะอะไรฮะ
แล้วไปบอกมีตัวเดียว
ปลาชอบแมวคือเขาเป็นตัวเดียวที่เหลืออยู่หลังจากปีที่มันน้ำท่วม
อ๋อ นางลอยไปกับน้ำเหรอ
ไม่รู้นางคงแบบย้ายที่อยู่
ย้ายถิ่น
แต่ผักชีอะอยู่บนหลังคาบ้าน
อืม
ตอนนั้นกลับมาจากพัทยาเพราะว่าหนีไปอยู่พัทยากลับ
อ๋อ
อืม
มาเป็นนางผักชียืนอยู่บนหลังคา
อืมรอ
อุ้ยนางรู้จักเอาตัว
มาแล้ว
เหมือนจะ
รอด
เหรอ
รอ
คือนางเป็นแมวโหดนางแบบล่านกล่าหนูล่ากระรอกอะไรอย่างเงี้ย
แกถึงอยู่รอด
ใช่
เชื่อว่าอย่างนั้นถ้าเรียบร้อยอาจจะอยู่ไม่รอดก็ได้
แล้วพอช่วงโควิดอะค่ะเหมือนเขาเริ่มแก่แล้วเขาก็เราเห็นแล้วว่าเขาไม่ไปไหนเขาอยู่แต่กับบ้าน
อืม อืม
แล้วก็ติดคนเริ่มเรียกเริ่มแบบแอบเดินเข้าบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาเข้ามาเป็นแมวบ้านซะเลย
อื ม แล้วจริงๆแล้วแมว character ของแมวส่วนใหญ่จะหยิ่งจริงไหม
จริง
หยิ่งแบบไม่ได้สนใจเหมือนน้องหมาน้องหมาจะกึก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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าของแต่แมวก็จะเดินแบบไม่ค่อยสน
จริง สมมติเรียก <coughs> สมมติเรียกผักชีทำแค่นี้
อืม นี่ใช่ นี่จริงๆแมวจะหยิ่งมาก
ฉันไม่ชอบแมวมันหยิ่งฉันต้องการเล่นน่ะ
น่ารักเนอะ
ฉันต้องการให้เวลาเรียกก็ต้องมาบริการฉัน
น่ารัก
รักขนาดแบบว่าเวลาเขานอนคุณไม่กล้าไม่อยากปลุกเขา
ใช่เกรงใจแมว
คุณเป็นคนเกรงใจแมวด้วย
เกรงใจแมวแล้วแต่ก่อนแม่ไม่เข้าใจทุกวันนี้แม่เข้าใจแล้ว
แมวมันจะหลับตอนไหน
คือพอเขาขึ้นตักเราใช่ไหมคะสมมติเราดูทีวีอ่ะดึกแล้วเรารู้สึกว่าอีกครึ่งชั่วโมง4
อืม อ่า
ทุ่มเดี๋ยวเราจะขึ้นห้อง
ครับ
4 ทุ่มปุ๊บ ผักชีหลับ
อืม
แล้วหลับแบบ
หลับจริงๆ
หลับจริงๆอะหลับหงายท้องหลับคอหักเงี้ยค่ะ
อืม
มัน <laughs> ไม่กล้าปลุก
แล้วเราทำไง
ก็รอจนกว่าเขาจะตื่น
แล้วมันใช้เวลานอนนานไหมอ่ะ
เออนานไหม
นะหนึ่งเคยแบบว่าไปถึงตี 1อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
โอ้แล้วก็อยู่กับเราอย่างนี้เราก็ไม่ปลุกเขา
จนเขารู้สึกตัวแบบงงหัวขึ้นมาขนยุ่งอย่างเงี้ยแบบตื่นแล้วผักชีตื่นแล้วเลยค่อยแบบ
อืม อ๋อ อืมแล้วทำไมไม่ไปวางเลยอะไปให้เขานอนไม่
เกรงใจเขาเขาหลับ
กลัวเขา
เกรงใจ
สบาย
ตื่น
เกรงใจแมวอื
อ๋อคือความรักของเขาแหละเขาก็เลยไม่กล้าปลูก
ม
นางเป็นก้อนอ่ะนางน่ารักหนึ่งเป็นทาสแมวนะคะ
เนี่ยแหละที่เขาบอกเป็นทาสแมวอ่ะ
เป็นทาส
ใช่ แล้วคุณแม่คุณรักแมวมากกว่าคุณหรือรักคุณมากกว่าแมว
น่าจะรักแมวมากกว่าหนึ่งกับน้องสาวแล้วค่ะตอนนี้
จบแล้วจากการที่แบบไม่ค่อยกล้าแต่เดี๋ยวนี้
เขาจะมีรูทีน
ยังไงฮะ
ตอนเช้าผักชีจะมาคุยกับเขาก่อนเพราะเขาลงมาจากบ้านมาจากห้องคนแรก
อืม
เงี้ยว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 แม่ก็จะอุ้ม แล้วก็กลางคืนเปิดไฟไว้ใช่ไหมคะแม่ก็จะอุ้มมือหนึ่งแล้วก็ไล่ปิดไฟไล่เปิดหน้าต่างนู่นนี่นั่นเอาเขาไปด้วยอย่างเงี้ย
อืม อา โอ้โห
รัก
มากกว่าลูก
เขากี่ขวบแล้วอะ
สุดๆ16แล้วค่ะ
โอ้เขาอายุเยอะเนาะ
เขาอายุเยอะแล้วเขาหน้าเด็ก
EP หน้ารายการเราแขกรับเชิญจะเป็นใครนะคะติดตามได้จันทร์ถึงศุกร์นะคะ 10:55 น.กับรายการหอมกะหอย Show
หอมกับหอยโช เอาละครับมาดูว่า keyword อะไรครับไปเลยครับ
โอ้
ร้อยครับ
ข้อนี้พูดตรงๆนะไม่รู้จักหรอกรู้จักแต่ร้อยไหม
แล้วเป็นคุณถูกถามว่าคุณต้นหอมฮะคุณสันป่ะฮะ
ไม่ทำค่ะ
ไม่ทำศัลยกรรม
ธรรมชาติอยู่แล้ว อุ้ยแต่ว่า
เคย ลง IG แล้วแท็กคุณซานนี้ทำให้เขาต้องเลิกกับแฟนเช้ารุ่งขึ้นเลย